ใครสนใจเติมเกม LINE Rangers ราคาโคตรจะถูกนะครับทุกคนนะร้าน MARU SHOP นะครับ ราคาถูกกว่าในเกมถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับทุกคนนะ ผมการันตีเลยครับร้านนี้เติมถูกเติมง่ายปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทุกคน ใครที่เติมแล้วนะครับ ฝากบอกมาจากช่อง RGRangers ด้วยนะครับทุกคนนะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
นะครับทุกคนอยู่ผม RGRangers นะครับ ก็วันนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาสอนเทคนิคนะครับ การดองรูบี้ในป้ายเหลืองนะครับ ทุกคนว่าควรจะดองยังไงควรจะเริ่มต้นยังไงนะครับ ก็มีน้องนะครับ ก็ทักมาถามผมว่าพี่ครับขอแนวทางการปั้น ไอ ดี ป้ายเหลืองหน่อยก็คือที่ผมทำมาครับทุกคนก็คือ ไอ ดี นี้นี่แหละคือผมทำเป็นซีรีส์นะครับ ทุกคนก็สามารถไปติดตามได้นะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าถึง อี พี ไหนแล้ว ก็ตอนนี้ก็คือก็ สามพัน รูบี้และตีไปอีกแค่หนึ่งบี้นะฮะก็ครบ สามพัน บี้แล้วนะครับ ก็ขาดอีก สี่พัน นะครับ ทุกคนผมก็จะครบนะและและเลเวลผมก็ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ ทุกคนในการดองรูบี้นะครับในแต่ละเดือนนะเผื่อใครเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ก็มันก็จะมีตรงภารกิจนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอเข้าให้ดูก่อน แต่ว่าของผมอะผมเล่นไปแล้วนะครับนี่มันจะขึ้นว่าเคลียร์ stage หลักด่านด่านสามสิบด่านหนึ่งร้อยแล้วก็ด่านหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับทุกคนนะด่านหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็จะได้อ่าร้อยร้อยห้าสิบรูบี้ปะน่าจะประมาณนี้ร้อยห้าสิบรูบี้แล้วก็ด่านหนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยรูบี้แล้วก็ด่านด่านสามสิบเฮ้ยใช่ป่าวะเออใช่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 ด่านร้อยห้าสิบได้ร้อยห้าสิบรูบี้ด่านหนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยแล้วก็ด่านสามสิบได้อีกห้าสิบบี้นะครับทุกคนรวมกันเป็นสามร้อยนะในแต่ละเดือนนะครับทุกคนนะมันก็จะได้นะครับเดือนละสามร้อยรูบี้ต่อเดือนนะครับทุกคนนะสำหรับ ไอ ดี ป้ายเหลืองเท่านั้นนะครับทุกคนถ้าเป็นป้ายแดงขึ้นไปแล้วนะครับเผื่อมีใครถามนะว่าทำไมของผมไม่ขึ้นนะครับก็ต้องดูที่ป้ายด้วยนะครับว่าคุณอะอยู่ป้ายป้ายเหลืองหรือเปล่าถ้าป้ายแดงขึ้นไปคือหมดสิทธิ์แล้วและก็มันก็จะมีเลเวลด้วยนะครับเลเวลก็เกี่ยวนะครับคุณก็ก็ต้องเล่นให้ถึงด่านหนึ่งร้อยห้าสิบก่อนนะครับแล้วมันก็จะขึ้นภารกิจอะไรให้เรียบร้อยนะครับทุกคนนะนี่ครับผมก็ดันไปถึงหนึ่งร้อยหกสิบเลยนะครับด่านหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับด่านหนึ่งร้อยแล้วก็ด่านสามสิบนะฮะทุกคนนี่ฮะก็การดองป้ายเหลืองนะครับข้อดีคือเราไม่จำเป็นต้องมาเล่นตลอดเวลานะครับเอ้ยไม่ใช่เราไม่จำเป็นต้องเล่นทุกวันก็ได้นะครับแต่ว่าผมก็มาเล่นทุกวันแหละผมก็ตีแค่กิลนะครับบางวันก็เนี่ยมาตี พี พี ด้วยนะครับก็ดันขึ้นไปให้มันเยอะที่สุดนะฮะก็จะได้สะสมรูบี้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับเท่าที่ตัวเองจะสามารถสะสมได้แล้วก็รอไปเปิดเกียร์นะครับทุกคนนะเปิดเกียร์เกียร์หรือว่าโคตรเกลือเลยนั่นเองนะครับก็เทคนิคของผมก็คือผมจะไม่ใช้กระป๋อง อี พี เลยในตอนปั้นและเริ่มต้นนะครับทุกคนนะเริ่มต้นก็คือผมแนะนำเลยนะถ้าใครจะจะดองแบบนี้และถ้าจะมันก็ดองไปขายได้หรือดองไปอะไรก็ได้หรือดองเพื่อปั้นก็ได้นะครับ ใครนะครับผมแนะนำเลยนะครับ ให้มีตัว Ranger collabo ด้วยนะครับทุกคนมันจะดีมากเลยนะครับถ้ามี Ranger collabo อยู่ใน ไอ ดี ด้วยนะ ก็ผมเนี่ยผมมีท่านอายนะฮะแต่ตอนนี้มันโดน nerf แล้วก็ <laughs> เรียกได้ว่าผิดพลาดอย่างมหันต์เลยคือแบบแม่งมีตัวเดียวที่เป็นตัวแบกผมแล้วก็ ไม่มีตัวอื่นแล้วทุกคน เพราะว่าตอนนั้นอ่ะผมปั้นได้แค่ท่านอายนะครับ นี่ฮะ ก็มีเกียร์มันพร้อมแค่เกียร์ตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันต้อง max เท่านั้นอ่ะ เนี่ยตัวอื่นผมก็ อ่าส่วนตัวกระชาเนี่ยผม เก็บไว้เปิด collabo ด้วยนะครับตอนอ่าใครที่ยังอยากดูว่าไอดีป้ายเหลืองผมเปิดไปหรือยังผมเปิดไปแล้วนะครับกลับไปดูได้นะครับในช่องนะ อ๋อเรียกได้ว่าก็เน่าพอสมควรเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับทุกคนมาเดี๋ยวผมพามาดูตัว Ranger ของผมว่าผมมีตัวอะไรบ้างคือผมมีไก่ทองนะครับเป็นธาตุแสงแสงมืดอ่ะผมมีแค่ไก่ทองตัวเดียวเลยนะครับตัวนี้ฮะ มีแค่ไก่ทองตัวเดียวนะครับกับเอ้ยอามาก็มีนี่หว่า อามาก็มีหรอ ผมลืมเลยผมมีอามาด้วย ไม่ค่อยได้เข้ามันไอดีมันเยอะครับทุกคนอามาผมน่าจะเปิดได้ตั้งนานแล้วนะครับเพราะว่าไอดีเนี้ยโอ้โหดองมาก็นานพอสมควรแล้วนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็มา เดี๋ยวผมพามาดูเลยนะครับสิ่งที่สำคัญในการเล่นป้ายเหลืองนะครับคุณต้องหากิวนะครับทุกคนนะ คุณต้องหากิวอยู่นะครับแล้วก็นี่ฮะสิ่งที่สำคัญเลยนะครับนี่ฮะ หีบ Ranger จุตินะครับทุกคนอันนี้ก็สำคัญสำหรับป้ายเหลืองนะครับเทคนิคก็คือไม่ต้องกด เออกูก็จะเปลี่ยนเรื่องไปมั่วเลยเดี๋ยว ขอเริ่มเริ่มใหม่ <laughs> โอเคเดี๋ยวอันนี้ไว้ที่หลังแล้วกันนะครับก็คือผมจะเล่นโดยการไม่ใช้ booster หรือว่าตรงนี้นั่นเองนะครับร้านค้า booster นะครับทุกคนผมแนะนำเลยไม่ห้ามห้ามใช้เด็ดขาดนะครับในวันที่ดัน stage หลักนะวันที่เล่น stage หลักนะครับผมแนะนำให้เป็นวันพฤหัสเท่านั้นนะครับทุกคนนะ วันพฤหัสเท่านั้นเลยนะครับ หรือว่าใครจะไม่สนใจเรื่อง หีบสมบัติก็ได้นะครับทุกคนแล้วแต่ทุกคนเลยแต่ว่าถ้าใครจะสนใจเรื่องหีบสมบัตินะครับก็ผมแนะนำให้ดันวันพฤหัสเท่านั้นนะครับทุกคนมันก็จะได้ สมบัติไปด้วยนะครับ ก็แต่ถ้าคุณอะไปดันวันเสาร์อาทิตย์นะครับมันก็จะเพิ่มเลเวลด้วยมันก็จะทำให้ level up ไปคูณสองนะ มีจะมันจะมีวันเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็วันอังคารนะครับสามวันนี้นะ วันเสาร์อาทิตย์อ่ะมันจะรวมทุกอย่างไว้ในวันวันเดียวเลยนะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ยสองวันมันจะรวมจันทร์ถึงศุกร์อ่ะ booster ทุกอย่างนะครับมันจะไปรวมเลยนะครับในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ทั้ง อี เอ็กซ์ พี อุปกรณ์เหรียญอะไรเนี่ย อ่าไอหนึ่งจุดห้าเท่าสมบัตินะครับผสม Ranger ด้วยนะครับก็จะไปรวมวันเดียวเลย อ่าอย่างนั้นอ่ะผมเลยแนะนำนะครับใครที่อยากได้สมบัติแบบ คูณสองอ่าคูณหนึ่งจุดห้านะครับ ก็เล่นวันพฤหัสนะครับ หรือว่าใครไม่สนใจก็เล่นวันไหนก็ได้ครับ จันทร์พุธพฤหัสศุกร์สี่วันนี้นะครับ วันอังคารห้ามเล่นนะ เพราะว่ามันจะคูณ อี พี ไปนะครับ ก็พยายาม save ให้ได้เยอะที่สุด ถ้าใครจะเน้นแบบดองเยอะๆเลยนะครับ ยิ่งเลเวลน้อยยิ่งขายได้ราคาดีนะครับ ผมบอกเลยนะ ถ้ามี ruby เยอะอีกนะครับ แล้วก็ของดีตัว ranger ดีด้วยนะครับ การเข้ามา login ทุกวันก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ในการเล่นนะ แต่แต่ว่ามันก็ไม่ ผมจะบอกก่อน นะครับ ในการเก็บของอ่ะ ใครที่แบบเน้นแบบให้โหดเลยคือต้องเข้ามา login ทุกวันเลยนะครับ มีเวลาแค่ login แค่แป๊บเดียวนะครับ ทุกคน หรือว่าใครจะไม่ค่อยสนใจก็ได้ แล้วแต่ทุกคนเลย มันได้หลายรูปแบบ หรือว่าใครจะปล่อยทิ้งไว้หนึ่งเดือนเข้าหนึ่งทีหนึ่งเดือนเข้าหนึ่งทีแบบนี้ก็ได้นะครับ มันก็แต่ว่าแบบนั้นอ่ะมันจะได้กบน้อยแล้วมันก็จะได้แบบอุปกรณ์อะไรหลาย ๆ อย่าง มันก็จะได้น้อยกว่าคนที่เข้ามา login ทุกวันนั่นเองนะฮะ เนี่ยอย่างผมเนี่ยดูนะครับ ผมจะเปิดกบให้ดูผมเข้า login ทุกวันนะ ได้กบ hyper สิบสี่ ตัวแล้วนะครับ แล้วก็กบ ultra อีก สิบหก ตัวเลยนะ ถือว่าเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็ปั้น max ไปหนึ่งตัวแล้วนะ แล้วก็คะแนนกงคะแนนกบอะไรเนี่ยนี่ฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ นี่คือเทคนิคที่ผมใช้ดันก็คือจะดันวันพฤหัสนะฮะ โอเค ก็มา เดี๋ยวผมจะพามาดูเลยครับ สิ่งที่สำคัญสำหรับการปั้น ไอ ดี ด้วยก็คือไอเหรียญตากิวสองอันนี้แหละครับ เพชรกิวกับเหรียญตากิวนี่ฮะทุกคนสองอันนี้นะ คือมันก็สำคัญนะครับ หรือว่าอันเนี้ยคือสิ่งสำคัญพอสมควรเลยในการแลกเนี่ยแลกของแลกอะไรเนี่ยทุกคนเนี่ยคือแม่งได้เยอะมากครับเหรียญตากิวผมเป็นร้อยเลยนะครับ แต่ไอเพชรเนี่ยมันจะได้น้อยหน่อย นะฮะ ผม มันแล้วแต่เดือนนะ ถ้าเดือนไหนผมของฟูๆผมก็จะแลกกบ hyper เลยอย่างเช่นเดือนเนี้ยก็ถือว่าโอ้โหสี่หมื่น เอ้ยสี่แสนแล้วก็โอ้โหอันนี้ก็เยอะก็แลกไปเลยครับกบ hyper หนึ่งตัวนะ ก็รอปั้นไก่ทองให้ max นะครับ ทุกคนก็จะได้มาแบกทีมเรานะ อันนี้นะครับผมก็จะเลือกนะครับว่าอันไหน ควรที่จะเลือกนะครับในการอัพตัว แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้มีเป้าหมายที่จะชัดเจนที่จะทำเป็น hyper นะ ก็เดี๋ยวถ้าเดือนหน้าเปิดได้ตัวดีก็อาจจะทำอะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่วันเนี้ยตอนเนี้ยผมยังไม่แลกนะครับ จนกว่าผมจะทำทางด้านของไก่ทองขึ้น hyper ได้ก็คือโอ้โหสะสมมาค่อนข้างที่จะนานมากเลยนะครับ เรียกได้ว่านานนานพอสมควรเลยแหละ ประมาณสองเดือนได้เลยนะครับ ในการทำไก่ทองขึ้น hyper นะก็เพราะว่าผมไม่ได้เอากบ กบอ่า กบแดงยัดเลยนะครับ ผมก็คือจะสะสมเน้นสะสมไปเรื่อยๆค่อยๆแลกไปทีเรื่อยๆเนี่ยฮะทุกคนผมคือแบบ มีลูกออสมันอยู่นี่ฮะโอ้โหเรียกว่าเยอะมากเลยนะเนี่ยอันนี้คือแบบ ทุกคนดูครับผมแลกมาเรื่อยๆนะครับทุกคนคือแบบโหโคตรเยอะผมบอกเลย อันนี้ก็น่าจะอันนี้น่าจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรือเปล่าโอ้โหนี่ก็เยอะเหมือนกันโอ้โหนี่ยิ่งเยอะเลยนะครับ เป็นไงทุกคนฟูไหมของผมอะ ฟูจะจัดเลยนะครับคลังผมอะดูดิ เรียกได้ว่าโอ้โหต้องใช้ความอดทนจริงๆนะครับ ในการหานะ ดูดิเยอะเยอะสัสๆเลยครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับว่าจุติผมเยอะขนาดไหนนะ ร้อยยี่สิบเจ็ดตัวครับทุกคนดูครับ ดูดิ โอ้โห คือสุดสุดจัดครับคือผมแบบ ใช้เวลาในการแบบสะสมเงินนานมากๆนะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขอไปตีกิวโชว์ขำๆแล้วก็ผมจะอธิบายด้วยนะครับว่า ผมจะดองไปถึงเดือนไหนนะฮะ คือนะในการดองผมนะ คือเดือนหน้ามันจะเป็นเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนนะครับ ก็คือเป้าหมายของผมคือเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนนะ แต่ว่าไม่ใช่เดือนหน้า คือเดือน ถัดไปอีกรอบนึงก็คือนู่นเลยนะครับ อีกโคตรไกลนะครับ คือผมก็จะมีเวลาในการเก็บ ruby นะ ถ้าไปถึงเดือนนั้นนะครับ ทุกคนโอ้โหเรียกได้ว่าต้องรออีกหลายเดือนมากเลยนะ ผมก็วางแผนไว้แล้ว ถ้าไปถึงเดือนเดือนเดือนที่เป็นเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนช่องหน้า แล้ว ruby ผมยังไม่ครบ ผมจะทำการ up level เพื่อเก็บ ruby นะครับ แล้วก็มาเปิด เจ็ดพัน บี้นะครับ อ่า นี่คือถ้าสมมุตินะ คือผมจะคำนวณ แต่ผมก็ยังไม่ได้คำนวณแบบชัดเจนหรอก ก็คือ ก็วางแผนไว้ก่อนนะฮะ ถ้ามันไม่ครบก็จะ up level ขึ้นไปนะครับ สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ ก็รอติดตามได้นะครับ ในซีรีส์ป้ายเหลืองสายฟรี เจ็ดพัน บี้นะครับ มา ผมทำได้ประมาณ เอ่อ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เพราะว่าผมได้ สาม สาม สามพัน รูบี้ และมันขาดอีก สี่พัน นะครับ ก็ ครบ เจ็ดพัน นะครับ ก็น่าจะ ลองไปเรื่อยก็น่าจะครบแหละ ผมก็ พี วี พี ก็จบเงินหนึ่งนะครับ ก็ได้ ห้าสิบ รูบี้นะครับ แล้วก็ ตีไปนะครับ หนึ่งเดือนนะครับ ผมจะได้ ห้าร้อย รูบี้นะครับ จากภารกิจเล่นด่านนะครับ สามร้อย บี้ แล้วก็ใน พี วี พี จบเงินหนึ่ง ก็หนึ่งเดือนตีไปสี่ครั้งก็ เป็น สองร้อย บี้ ก็รวมกันเป็น ห้าร้อย บี้นะครับ ก็หนึ่งเดือนก็จะได้ ห้าร้อย รูบี้นะครับ ก็ อืม ก็หวังว่ามันจะครบแล้วกันนะครับ ก็ดองดองไปนะครับ หวังว่ามันจะครบนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกๆคนไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับทุกคน เอาไปเป็นแบบ อ่า อะไรวะ เขาเรียก เอาไปเป็นแบบตัวอย่างก็ได้นะครับ ในการดองของผมก็อาจจะผมอาจจะไม่ได้เก่งมาก อาจจะไม่ได้แบบ รู้แบบทุกสิ่งทุกอย่างหรอกครับ แต่ก็อันนี้คือเท่าที่ผมรู้นะ ผมบอกเท่าที่ผมรู้นะครับ ก็ มีน้องขอมาก็เลยจัดให้นะครับ ทำเป็นคลิปว่า <laughs> ตอนแรกว่าจะส่งมาในแชทแหละครับ มันก็ยาวก็เลย เออ โอเค ได้โอกาสก็เลยทำคลิปลงมาในช่องเลยแล้วกันนะ โอเค ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ